สวัสดีค่ะเนี่ยวันนี้หนูนะก็อยู่กันที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้เนี่ยค่ะบอกได้เลยว่ารถเยอะมากๆเนี่ยตอนนี้รถเยอะมากๆสาหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาร้านหนูนะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะสามารถแวะเข้ามาชมเนี่ยแวะเข้ามาดูรถได้เลยนะคะจอดเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะเอามามาเลือกนะคะเอาไปขับไปขี่กันค่ะลูกค้าและที่สาคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะออกรถเพียงแค่10บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าขาน,ะ,ะ,นะ,ะออกรถเพียงแค่10บาทเท่านั้นนะคะเครดิตเดียร์ชิปแเจนออกรถเพียงแค่10บบาทออกง่ายได้จริงนะคะ ที่สเหลี่ยมออโตนะะ้นี่ค่ะวันนีน้นะก็มีรถ1นึคันนะคะมานําเสนอให้ลูกค้าเนาะ,ะบอกได้เลยว่าคันนี้โคตรสุดโคตรสวยโคตรใหม่นะคะนี่เลยจ้ะเอออีซ e ูซู ya, Mac, นะะี่ค่ะดีแม็กะปี2022เลขใหม่เพียงแค่หลักหมื่นกิโลค่ะลูกค้านะคะ,นะคะออกใหม่ป้ายแดงนะ,ค,ะคันนี้ก็อยู่ประมาณ7 0,000สกว่าบาท แต่วันนี้นะคะออกหมายป้ายแดงยังไม่พอนะเจ็ดแสนอะ่ะลูกค้าต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะแต่วันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะมาหนูนามาทั้งทีนะคะก็ต้องสุดอยู่ละคันนี้เหลือเพียงแค่สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะออกรถเพียงแค่สิบบาทจบผ่อนเจ็ดพันกว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยรบอลลูนและที่สําคัญรถของเราทุกคันรับประกันทุกคันด้วยนะไม่มีชนหนักจมน้ําย้อมแมวพิค่บไฟไหม้และก็กลับไม้นะคะสำหรับใครที่อยากมาดูรถตัวจริงนะคะเรียนเชิญนะคะร้านหนูนา อยู่ที่ขอนแก่นนะคะอยู่ที่ขอนแก่นเนาะสำหรับใครที่เข้ามาไม่ถูกก็โทรหาอนุนาก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งโรเคชันเดี๋ยวนัดหมายกันเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าโคตรสุดเอาใจสายซิงนะคะกระบาดํามาหากินนะคะแต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยล้อแมกแต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่งหนักจัดเต็มแบบนี้ไม่มีคิดเพิ่มนะไม่มีคิดเพิ่มนะคะแต่งให้พี่เอาแบบนี้ไปขับเลยนะคะสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ใครอยากได้นะทาเข้ามานะคะแอดหนตัวและก็ A-1 ตัวนะคะเดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างว่าจะสวยงามขนาดไหนเอ้ยโค้ดว้าวนะคะโค้ดว้าวนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออตโต้ด้วยค่ะลูกค้าเป็นเกียร์ออตโต้ด้วยนะคะเบาะพานุ่มนั่งสบายนะคะคันนี้เป็นอีสู u ูแ นะคะอีซูซูแคปเกียออโต้โอ้โหหายนะกากนะกระบะเกียออโต้แล้วเป็นแคปด้วยนะ,ะเลขใหม่หลักหมื่นกิโลเหลือเพียงแค่4ี่แสนกว่าบาทโคตรใหม่นี่หนูนะเข้ามานี่ก็คือกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยอื้อใหม่มากนะ,ะใหม่ไม่ใหม่นี่เลยจ้ะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยค่ะลูกค้าอ่าพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะเบาะผ้านะคะนุ่มนั่งสบายนะคะตัวนี้เป็นโอเพนแคปนี่ โอเพนแคนะคะสามารถเปิดแคปตรงนี้ได้นะคะถ้าเกิดสมมติว่าด้านหลังมันแคบไปลูกค้าก็สามารถเลื่อนเบาะหน้าเข้าไปได้อีกนะแต่นี้ก็คือมันเลื่อนมาด้านหลังมันก็เลยดูแคบเฉยๆเออ โอ้โหและที่สําคัญรถหนูนะทุกคันนะนะคะเห็นเอามาลดราคาแบบนี้นะมาจัดโปรโมชั่นแบบนี้นะคะรับประกันทุกคันนะคะลูกค้าคาไม่มีชนหนักจมน้ําย้อมแมวพิควงไฟไหม้กลับใหม่ลูกค้าไม่สบายใจสามารถเอาเข้าศูนย์ตรวจเช็คสภาพได้เลยนะคะหรือสําหรับใครที่มีญาติพี่น้องานที่เป็นช่างก็สามารถเอามาชมเอามาดูนะคะเอาช่างมาดูรถของเราได้เลยนะคะรถของเราสวยทุกคนันรับประกันทุกคนันไม่มีกลับใหม่ก่อใหม่แน่นอนนะคะนี่ มาปุ๊บนะคะเปิดดูได้เลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์กนะพี่ดูได้ทุกจุดเลยนะไม่ห่วงนะไม่ห่วงนะคะดูได้ทุกจุดเลยนะคะคันนี้ออกรถเพียงแค่10บาทเท่านั้นออกรถเพียงแค่10บาทเท่านั้นนะอีซูซูปียี่สิบสองไม่หมื่นเดียวนะคะกระบะไลเนอร์ก็แต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะผ่อนเพียงแค่เจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนอ่าโคสวยนะคะและที่สัมพันธเกียร์ออโต้ด้วย เกียรออโต้ด้วยนะคะนะแต่สำหรับใครนะคะถ้าไม่ชอบอีซูซูไม่ชอบอีซูซูไม่เป็นไรอะก่อนอื่นก่อนจะไปคันอื่นนะ,ะเดี๋ยวน,นะเปิดฝากระโปรงรถให้นะคะด้านนอกสวยขนาดนี้เดี๋ยวไปชมด้านในกันบ้างนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ,ะด้านในก็คือด้านในห้องเครื่องเนาะ ต่อไปเนะี่ยเดี๋ยวเราพามาชมภายในกันบ้างนะคะภายในห้องเครื่องภายในห้องเครื่องนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนี่บอกได้เลยว่าเยียงป้ายแดงเนะยคะเยียงป้ายแดงนระับประกันจุกๆไปเลยนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำย่อมแมวพ่ควงไฟไม่กลับมาและที่สำคัญรับประกันจุกๆไปเลย3ปี30 0 0 0กิโลเนะคะเปลี่ยนถ่ายนะ้ำมันเครื่องให้ที่ศูนย์เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะนะครับประกันศูนย์ด้วยนะนคะนะของเราเป็นรถมือสองก็จริงนะคะแต่สภาพเยียงป้ายแดงนะคะ สวยเลยนะคะสําหรับใครที่อยากมาดูรถนะ้อยอย่างที่หนูนาบอกนะคะสามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านเลยนะคะร้านหนูนาเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกเนะะี่ยไม่มีวันหยุดเลยเปิดทุกวันนะ,ะไม่มีวันหยุดนะ,ะสําหรับใครที่จะเข้ามาก็นั่นหมายกันเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะอ่ะต่อไปคันนี้ผ่อนเจ็ดพันใช่ไหมปี2022ัยีเลขไม่หมื่นเดียวนะคะถ้าใครว่ามันแบบราคาย,ยังสูงไปนะคะพี่หนูนาหนูของ,งบแบบถูกกว่านี้หน่อยนี่เลยจ้ะเชฟไหม นะเชฟไหมโคโลราโดเนะี่ยคันนี้ผ่อนเพียงแค่45่ห้าพันตลอดสัญญาไม่มีเป็นค่าไม่ไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนและที่สําคัญรับประกันเหมือนกันไม่มีชนหนักจมน้ําย้อมแมวพ่ควงไฟไม่กลับใหม่และอีกอย่างหนึ่งเนาะหนูนาะแจ้งแบบนี้นะสำหรับใครที่เข้ามาดูรถแล้วไม่สบายใจนะคะเข้ามาดูรถแล้วไม่สบายใจของเราเป็นรถมือสองเนาะนะคะ,นะะหนึ่งหนูนาะให้พี่เอารถเข้าตรวจศูนย์เช็คสภาพได้เลยนะ,ะหรือสอง นะคะลูกค้าสามารถขอดูเล่มได้เลยรถของเราที่เอามาขายเรามีเล่มให้ลูกค้าดูทุกคันเลยนะคะหายห่วงนาะสบายใจได้หายห่วงนะคะสำหรับคันนี้เนาะเชฟสี่ประตูสวยๆเลยนะคะแต่งหนักจัดเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะกระจังหน้าโคมเยี่ยมสวยๆแบบนี้นะ,ะมาพร้อมกับตราเชฟเออโลโก้เชฟอุ้ยตาเชฟมัันน้องมากเลยโลโก้เชฟนะ,ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนี่เลยจากกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคันนี้พี่ได้สี่ประตูไปขับเลยนะพี่ได้สี่ประตูไปขับเลยนะและที่สำคัญออกรถเพียงแค่สิบาทคเครดิตดียชีพชัดเจนออกรถเพียงแค่สิบาทเท่านั้นนะราคาเหลือเพียงแค่สามแสนกว่าบาทค่ะลูกค้าซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีนะคะภายในนี้หนูนาะบอกได้เลยว่าโคตรใหม่ าสตินี่ก็คือยังไม่ได้แกะเลขไมล์หลักหมื่นกิโลนะคะคันนี้เป็นรถปี2019นเะคะเบาะผ้านุ่มนั่งสบายเช่นกันนะคะสำหรับเชฟสวยๆแบบนี้เอาไปขับไปขี่กันค่ะลูกค้าผ่อนเพียงแค่4-5,000ตลอดสัญญาแต่ได้4ประตูนะคุ้มไหมอ่ะหนูนะก็ว่าคุ้มนะนะสี่ห้าพันนี่ได้4ประตูไปขับไปขี่กันนะครับด้านหลังนี่ก็คือ โอ้โหบอกผู้โดยสารตอนหลังนี่ก็คือค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆนะคะพื้นที่ใช้สอยนี่ก็คือเยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับเชฟสวยๆแบบนี้นะ,ะร้อมแม็กแต่งหนักจะเต็มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยสวยนะอ่ะสำหรับใครนะคะที่ดู คิดหนูนาเนาะสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะเดี๋ยวนนาะแถมกระบะไลเนอร์ให้1ชุดเดี๋ยวแถมกระบะไลเนอร์ให้1ชุดอะแถมคิ้วให้ด้วยอะเอาไปเลยแถมคิ้วนะคิ้วกันสานนะคันนี้ไม่มีนะคิ้วกันสานหนูนาะแถมไปให้เลย1ชุดนะสําหรับใครที่สนใจเนาะแอดบ้านเขียวมานะคะทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาพูดคุยได้นะคะออกง่ายได้จริงที่สามเหลี่ยมออโต้ต้องมาหาเซลล์หนูนาะเท่านั้นนะเดี๋ยวน้านะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อหนูนาที่ที่0629070066หรือแอดบ้านเขียวได้เลยนะ1 1 1 A มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวหนูนาขึ้นไว้ให้เนาะวันนี้นะคะหนูนาก็ต้องขอตัวราไปก่อนนะคะนำสอคันนี้มาให้ลูกค้าชมโดยประมาณนี้นะสคันนี้นะสุดทั้ง2องคันฝั่งด้านซ้ายของเรานะคะเป็นรถตลาดเออซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตก คันนี้ปี2022เลขไมล์หลักหมื่นกิโลนะคะผ่อนเพียงแค่7,000กว่าบาทเลยที่สำคัญได้เกียร์ออตโต้ไปขับฝั่งด้านขวาของเรานะเชฟสี่ประตูแต่งหนักจะเต็มเช่นกันนะคะเอาใจกระบะสายซิ่งนะค,คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะสวยๆแบบนี้ผ่อน4-5,000ตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไ,ไดไม่มีดอกเบี้ยรบรลลูใครอยากได้ค่ะเข้ามาคุ้มค่าทั้งสองคันและที่สำคัญหนูนะบอกได้เลยว่า หายห่วงรับประกันจุกๆไปเลยไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพิควคอมเฟยหไม้และก็กลับมาอยากให้ลูกค้าได้มารองสัมผัสอยากให้ลูกค้าได้มารองดูนะคะรถของเราที่ร้านเราห0 0้กว่าคันสวยจริงๆนะคะเพียงแค่วันนี้หนูนะานำสองคันนี้มานําเสนอลูกค้าเฉยๆใครอยากดูรูปรูปรถตรงไหนเพิ่มเติมนะคะอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมอย่างที่บอกเดี๋ยวนะ้าขึ้นเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวขึ้นบ้านเขียวไว้ให้นะคะวันนี้หนูนะาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ